ใช่แล้วค่ะ อีกหนึ่งทางออกแล้วก็ทางรอดนะคะ ในยุคสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นั่นก็คือวัคซีน
โอ้อันนี้สำคัญมาก
อย่างใช่แล้วค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่ากลุ่มประชาชนกลุ่มแรก
ครับ
ที่จะได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ที่มีสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็กลุ่มที่ป่วย 7 โรคเรื้อรังนะคะ ซึ่งจะได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาแต่ว่าในขณะนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยวัคซีนแอสตราเซเนกาไม่เพียงพอค่ะ ผู้สูงอายุนะคะหลายคนเลยนะคะเขาก็เลยบอกว่ายินดีที่จะฉีดวัคซีนซิโนแวคค่ะ เพราะว่ามั่นใจในมาตรฐานแล้วก็มั่นใจในคุณภาพเช่นเดียวกันค่ะ บรรยากาศการเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีผู้ที่มารับการฉีดวัคซีนค่อนข้างจะบางตาลงนะคะ จากเดิม เนื่องจากทางสบคของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยได้แจ้งให้ประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนส่วนใหญ่นะคะ ที่ลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมให้ทราบว่าวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะไม่เพียงพอที่จะฉีดค่ะ โดยจะฉีดได้ถึงวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาเท่านั้นนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ จากนั้นเนี่ยจึงได้มีการเปลี่ยนวัคซีนนะคะ เป็นวัคซีนซิโนแวคแทน ทำให้ผู้ที่ลงทะเบียนไว้นะคะ เกิดความไม่มั่นใจ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่ในกลุ่ม 7 โรคเสี่ยงด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้ผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยตัดสินใจเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนค่ะ จนกว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาจะถูกจัดสรรมาให้ค่ะ
นะฮะนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือบรรยากาศที่หอประชุมศรีวชิรโชตินะฮะมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามวัคซีนของจังหวัดพิษณุโลกนะฮะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในตัวเมืองเนี่ยก็จะมาฉีดที่นี่ก็คือสำหรับคนที่ลงทะเบียนนะฮะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่มี 7 โรคเรื้อรังเนี่ยลงทะเบียนตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะได้แอสตราเซเนกาแต่ว่ามาถึงล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ถึงเมื่อวานนี้นะฮะก็คือวัคซีนไม่เพียงพอแล้วก็ยังฉีดได้แต่ว่าจะต้องเปลี่ยนจากแอสตราเซเนกาเนี่ยมาเป็นซีโนแวคนะฮะหลายคนบอกว่า
ค่ะ
ไม่มั่นใจขอเลื่อนไปก่อนแต่หลายคนก็บอกว่ามีความมั่นใจแล้วก็อ้าวพร้อมมาแล้วฉีดได้ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะฮะโดยบรรยากาศในวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุครับที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนโดยยินยอมที่จะฉีดวัคซีนซีโนแวคครับเพราะบอกว่าไม่อยากจะรอแล้วนะครับอีกทั้งมีการประเมินผลข้างเคียงเขาบอกว่าน่าจะน้อยกว่าแล้วก็ไม่แน่ใจว่าวัคซีนเจ้าตัวแอสตราเซเนกาเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะถูกจัดสรรอย่างเพียงพอหรือไม่ก็เลยตัดสินใจว่าฉีดก่อนศึกษามาแล้วผลข้างเคียงเนี่ยก็ไม่น่าจะรุนแรงมากนัก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ตัดสินใจฉีดส่วนหนึ่งนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็คอยบริการอย่างดีครับโดยเฉพาะจุด One Stop Service นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องนั่งรถเข็นมาก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสาพานั่งรถวีลแชร์มายังจุดนะครับจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลคอยสอบถามข้อมูลแล้วก็ลงทะเบียนให้ครับแล้วก็จะมีพยาบาลมาฉีดวัคซีนให้ที่จุดดังกล่าวครับจากนั้นนั่งรอ 30 นาทีตามปกตินะฮะเพราะว่าต้องรอดูอาการก่อนอาจจะมีอาการแพ้หรือว่าอาการข้างเคียงได้นะฮะจึงจะสามารถเดินทางกลับบ้านได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ และสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ข้อมูลณเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อนะคะ ต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 แล้วค่ะ ขณะนี้นะคะรวมยอดสะสมอยู่ที่ 354 ราย รักษาหายป่วยแล้วนะคะ 5 ราย หายป่วยสะสมทั้งหมดนะคะ 328 ราย และยังคงรักษาอยู่อีก 26 รายด้วยกันค่ะ